ประกันสุขภาพเหมาจ่ายต้องโตเกียวมารีนเท่านั้น
ใช้ชีวิตแบบไม่ต้องคิดมากด้วยโตเกียวกู๊ดเฮลท์ประกันเพื่อความอุ่นใจจากโตเกียวมารีนประกันชีวิต
สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับอาร์ตโตเกียวมารีนะผมวันนี้อาร์ตก็มีประกันสุขภาพเหมาจ่ายโตเกียวกู๊ดเฮลท์มาฝากนะซึ่งต้องบอกทุกท่านว่านะครับเป็นประกันเหมาจ่ายที่ตัวอาร์ตเองก็ใช้แล้วก็ภูมิใจนำเสนอมากๆนะครับวันนี้อาร์ตสรุปมาให้สี่ข้อนะครับว่าทำไมถึงต้องประกันสุขภาพเหมาจ่ายโตเกียวกู๊ดเฮลท์มันคุ้มค่ากว่ายังไงไปดูกันเลยครับผม ความคุ้มค่ากว่าที่หนึ่งนะครับผมเนาะมี โอ พี ดี ผู้ป่วยนอกนะครับผมผู้ป่วยนอกหมายความว่าไงก็คือไม่ต้องนอนโรงพยาบาลก็ใช้ได้โดยโดยปกติทั่วไปครับเนาะประกันสุขภาพในประเทศไทยจะต้องแอดมิดถึงจะใช้ได้ถูกต้องไหมฮะแล้วประกันบางประกันมี โอ พี ดี ให้แต่ว่าก็น้อยเหลือเกินนะครับผมเนาะประกันสุขภาพเหมาจ่ายของเราครับมี โอ พี ดี ให้ต่อปีเนี่ยเริ่มต้นที่ หกพัน บาทนะครับผม หกพัน แปดพัน หมื่น แล้วแต่แผนนะครับผมตรงนี้ป่วยเล็กๆน้อยๆก็ใช้ได้นะไปรับยากลับบ้านบ้านก็ใช้ได้ป่วยอะไรที่ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลก็ใช้ได้อันนี้คือความคุ้มค่าที่หนึ่งครับผม โอ พี ดี ใช้ไม่หมดสามารถเอาไปตรวจสุขภาพได้ความคุ้มค่าข้อที่สองครับ เมื่อ โอ พี ดี ใช้ไม่หมดนะครับผมเนาะมันเหลือใช่ไหมทุกท่านเนาะโดยปกติแล้วถ้าประกันแบบอื่นๆหรือบริษัทอื่นนะครับผมก็เอา โอ พี ดี ตรงนี้ก็คือทิ้งไปเลยแต่ของเราครับผมโตเกียวกู๊ดเฮลท์ของเราสามารถที่จะเปลี่ยน โอ พี ดี ตรงนั้นมาตรวจสุขภาพได้เนาะสมมุติว่านะครับปีนั้นไม่ป่วยเลยนะไม่ป่วยเลยนะครับผมเหลือ โอ พี ดี เต็มๆเลย หกพัน บาทเนาะแผนขั้นต่ำของเราเป็น หกพัน บาท ตรงนี้นะครับผมเอาไปตรวจสุขภาพได้สักหนึ่งแผนหรือสองแผนเลยก็ได้เนาะแต่โดยปกติแล้วเราก็เลือกแผนเดียวเลยนะครับผมแผนที่มันแบบค่อนข้างที่จะค่าตรวจเนี่ยประมาณ หกพัน เราเลือกแผนนั้นเลยเอาไปตรวจสุขภาพได้บางท่านบอกว่าตรวจสุขภาพยังเหลือคุณอาร์ตพิเศษนะครับผมเนาะเอาไปฉีดวัคซีนตามรายการได้นะผมเท่ากับว่า โอ พี ดี ใช้ไม่หมดเอาไปตรวจสุขภาพได้แล้วถ้ายังใช้ไม่หมดอีกเอาไปฉีดวัคซีนบางรายการได้อีกเหรอคุณอาร์ต ใช่ครับผมเนาะอันนี้คือความคุ้มค่าข้อที่สองครับคุ้มจริงๆเลย ความคุ้มค่าข้อที่สามนะครับผมป่วยเป็นสิบแปดโรคร้ายวงเงินรักษาเบิ้ลเป็นสองเท่าเลยครับผม ตรงนี้ถือว่ามีความสำคัญมากๆนะทุกท่านลองนึกภาพดูครับผมเนาะสมัยก่อนนะหรือว่าบริษัทอื่นๆเนี่ยนะถ้าซื้อเหมาจ่ายสามล้านไว้ถ้าป่วยเป็นมะเร็งก็ได้รักษาแค่สามล้านนะเส้นเลือดในสมองตีบในสมองแตกก็ได้แค่สามล้านแต่โตเกียวมารีนของเราครับเนาะสิบแปดโรคร้ายแรงเนี่ยเป็นโรคที่คนไทยเสียชีวิตกันค่อนข้างเยอะแล้วก็โตเกียวมารีนเนี่ยเพิ่มวงเงินให้ไปสองเท่าใครซื้อสองล้านเพิ่มเป็นสี่ล้านใครซื้อสามล้านเพิ่มเป็นหกล้านใครซื้อหกล้านเป็นสิบสองล้าน ตรงนี้สำคัญมากๆทุกท่านลองนึกภาพเนาะถ้าเราซื้อแบบธรรมดาใช่ไหมครับผมซื้อสามล้านนะป่วยเป็นพวกนี้ก็ได้แค่สามล้านถามว่าเบี้ยต่างกันไหมพี่อาร์ตบอกเลยว่าเบี้ยไม่ได้ต่างกันนะครับผมสาเหตุที่พี่อาร์ตเนี่ยเคยใช้บริษัทหนึ่งและย้ายมาใช้โตเกียวมารีนเพราะว่าตรงนี้ถือว่าเป็นความคุ้มค่าที่มากกว่ามากๆเนาะจ่ายเบี้ยเท่าๆกันแต่ได้วงเงินรักษาเบิ้ลขึ้นไปเลยเนี่ยตรงนี้สำคัญมากๆทุกท่านเป็นความคุ้มค่าข้อที่สามครับผม มาถึงความคุ้มค่าข้อสุดท้ายแล้วนะครับผมความคุ้มค่าข้อที่สี่ครับเป็นเหมาจ่ายแบบไม่มีดอกจันไม่กักไส้ในครับผม ประกันเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันนะผมจำคำพี่อาร์ตไว้เลยนะครับว่านะประกันเหมือนกันเนี่ยแต่ไม่เหมือนกันนะเหมาจ่ายเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันนะทุกท่านนะทุกท่านลองไปสังเกตดูนะครับผมเนาะประกันสุขภาพเหมาจ่ายเนี่ยมันที่ดีเนี่ยมันจะต้องเหมาจ่ายจริงๆนะยกตัวอย่างเช่นเนาะบางบริษัทนะครับผมเป็นเหมาจ่ายนะห้าล้านสิบล้านเลยแต่บอกว่าค่าแพทย์ให้วันละ สองพัน ค่ายากลับบ้านให้วันละสองเอ่อครั้งละ สองหมื่น อย่างเงี้ยครับผมหรือบางทีกักค่ารักษาด้วยว่าให้ สี่หมื่น ห้าหมื่น คือแบบเป็นเหมาจ่ายที่ไม่ได้เหมาจ่ายจริงๆเป็นเหมาเหมาจ่ายกักไส้ในเนาะมีดอกจันเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นแล้วทุกท่านต้องดูตรงนี้ดีๆนะดูตรงนี้ดีนะจำคำพี่อาร์ตไว้ว่าประกันเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันค่ารักษาต้องเหมาจ่ายค่าแพทย์ตรวจต้องเหมาจ่ายค่ายากลับบ้านต้องเหมาจ่ายอันนี้ถือว่าเป็นเหมาจ่ายจริงๆนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับทุกท่านประกันสุขภาพเหมาจ่ายโตเกียวกู๊ดเฮลท์ของเราโอเคไหมฮะ เนาะโดยปกติแล้วทุกท่านเนาะอย่าเพิ่งเชื่อพี่อาร์ตนะครับไปทำการเปรียบเทียบดูก่อนเนาะเพราะว่าพี่อาร์ตเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งนะครับผมที่แสวงหานะประกันสุขภาพให้ตัวเองแล้วก็ภรรยาจนมาจบที่โตเกียวกู๊ดเฮลท์เหมือนกันเนาะก่อนหน้านี้ก็ใช้บริษัทอื่นแหละแต่นะผมณปัจจุบันนี้ใช้โตเกียวกู๊ดเฮลท์แล้วด้วยความที่มันเนาะอันที่หนึ่งคือ โอ พี ดี ใช่ไหมมี โอ พี ดี ตรงนี้คุ้มมากถ้า โอ พี ดี ใช้ไม่หมดอันที่สองคือเอาไปทำอะไรนะตรวจสุขภาพได้เอาไปฉีดวัคซีนได้เนาะอันที่สามนะครับผมเป็นอะไรครับผมป่วยสิบแปดโรคร้ายแรงนะเบิ้ลจากสามล้านเป็นหกล้านใครซื้อหกล้านเบิ้ลเป็นสิบสองล้านเลยโอ้โหตรงนี้นะคุ้มมากๆนะเพราะว่าเคยใช้ที่อื่นเนาะซื้อสามล้านนะเป็นมะเร็งก็คือสามล้านเนาะแต่ถ้าเนี้ยเป็นมะเร็งนะแบบลุกลามเนาะก็จะเพิ่มให้นะเพิ่มเป็นวงเงินให้เนาะแล้วก็มันจะมีพวกเอ่อ เขาเรียกว่าเส้นเลือดในสมองพวกนี้มันก็เข้ามาคุ้มครองแล้วก็เพิ่มวงเงินให้พี่อาร์ตว่ามันคุ้มมากๆเราไม่ต้องไปซื้อนะในตัวของสัญญาเพิ่มเติมที่เป็นเกี่ยวกับโรคร้ายแรงแล้วเพราะว่าตรงนี้มันเพิ่มให้เลยเนาะสุดท้ายคือเป็นเหมาจ่ายจริงๆไม่มีดอกจันไม่มีกั๊กไส้ในเหมาจ่ายจริงๆค่าแพทย์ตรวจก็เหมาจ่ายค่าหมอตรวจก็เหมาจ่ายค่ายากลับบ้านก็เหมาจ่ายคือมันเหมาจ่ายจริงๆเนี่ยมันสี่ความคุ้มค่าที่มากกว่าจริงๆเนาะพี่อาร์ตเนี่ยอย่างที่เกริ่นไปตอนแรกคือภูมิใจนำเสนอจริงๆทุกท่านเนาะว่ามันคุ้มจริงๆนะมันคุ้มค่ากับเงินนะเงินหายากนะเราก็เลยอยากจะพี่อาร์ตเนี่ยก็เลยอยากจะเอาประกันที่มันคุ้มค่าเงินจริงๆเนาะมาให้ทุกๆท่านนะครับผมเนาะแต่ยังไงแล้วครับผมดูแล้วก็ยังมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถที่จะ inbox หาอาร์ตโทรหาพี่อาร์ตได้นะครับผมเนาะพี่อาร์ตยินดีที่ได้ดูแลทุกท่านเนาะไม่ซื้อไม่ว่าถามมาก็ดีใจแล้วดีใจที่รู้ได้รู้จักดีใจที่ได้พูดคุยดีใจที่ได้ให้ข้อมูลจะได้รับใช้ทุกๆท่านไหมนั่นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะแต่อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ข้อมูลที่ครบถ้วนเนาะยังไงก็นะครับผมก็หวังว่าจะได้ดูแลทุกท่านแล้วก็มีคำถามก็อย่างที่บอกไปทักกันเข้ามานะครับผมเนาะสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ